สบายดีพี่น้อง สบายดี แมงลิงก็อยู่เรือนพี่น้อง
แล้วแม่ เสร็จแล้ว
โดย แมงลิงก็อยู่เรือนพี่น้อง บ่ได้ไปขายน้ำอีกแล้ว เพราะว่าช่างเพิ่นก็มา อั่น เฮ็ดเวียกเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ มื้อเช้านี้แม่น้องลิงก็ไปซื้อแนวกิน ซื้อกับข้าวมา ซื้อปลา ซื้อปลา ซื้อเห็ด ซื้อหยังเนาะมาไว้ให้ช่าง เพราะว่ามื้ออื่นนี้แม่น้องลิงก็สิพาเฒ่าแม่ไป อั่น หาหมอ แต่มื้อนี้ก็สิไปงานบุญพี่น้อง ไปงานบุญอ้ายคำเนาะ ผู้ชื่อคำที่แม่น้องลิงไปงานศพมื้อน่ะ ไปงานศพมื้อน่ะกลับมาปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวขึ้น ปวดหัวแบบ
เอาไปน้ำเด้
เป็นไข้เป็นหวัดสั่นหนาวบ่ได้นอนหมดคืน
อ
เป็นแม่น้องลิงสิแพ้เนาะ สิแพ้แบบว่าไปงานเรือนดีแล้วสิแพ้ไปงานศพ ก็มื้อนี้เป็นมื้อ อั่น ตั้งกองบุญก็เลยสิไปโม้บุญ พู้นแหละไปสู่เขาสาวแพงป้าเม้าเนาะ แต่ก็ช่างมาเฮ็ดเวียกล่ะพี่น้อง ช่างมาเฮ็ดเวียกแต่ว่าไฟดับ
ไฟดับ
อุ อุปสรรคมีอีกแล้ว มีอุปสรรคอีกแล้ว ไฟดับอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ดับแต่เช้า
ไฟดับไปเลย
มื้อนี้ดับแต่เช้าเก้าโมง
ถ้าไฟดั
แปดโมงกว่า
บ
โอ๊ย มันร้อนลูกบ่ใส่ <coughs> มันร้อนบ่ใส่
ไฟใส่มันทนตัวบ่
อืม ไฟดับก็เลยรอ รอไฟเนาะ ช่างก็ได้ แม่ลิงก็สิได้ไปโม้บุญ สวยแหล้วเนาะพี่น้อง
แม่แก
มันร้อน มึงแน่ลิงลิง สบายดีป่ะลุง
แม่ แกเรา
มันร้อน ใส่แนวใด
พ่อนะ
แก้เสื้อออกมันร้อน บ่แม่นยามหนาว
แม่น้ำหนาวบ่
อืม กำลังสิไป กำลังกะเกียม โอ๊ย ช่างก็ว่าเร่งสิให้มันแล้วเนาะพี่น้อง บ่ให้มันหลายมื้อ เพราะว่าไฟมาดับ
แม่แม่ชอบไม่เอาเด้อ
บ่จักแนว บ่จักแนวเนาะพี่น้อง บ่จักแนวเฮ็ด ไฟดับได้แต่รอ ได้แต่รอไฟมา ย้านแต่ดับหมดมื้อ เพราะว่ามื้อวานนี้เพิ่นก็แจ้งว่าสิดับ แต่ดับช่วงบ่าย แต่มามื้อนี้ดับช่วงเช้า ย้านแต่เพิ่นบ่มา ปะ แม่น้องลิงก็สิไปงานบุญ
ไปเพื่อนบน
มีหมองคือเอาเนี่ย
ไฟผัดดับเนาะ
ดับแล้วอ่ะอีเวนอีกแล้วเนี่ยว่ามือนี่เบิดอีกแล้ว
มื้อนี้นะดับแต่เช้ามื้อนี้นะ
ฮอดมือแรง ฮอดฮอดแค่แล้ว ขี่ไอ้ไปหาเพชรแต่นี่แล้วก็ไปหาลายไผ่แล้วบัดนี้ โอ้ยมันมันเวทเก่าคือบ่ได้ดับบัดมาเฮ็ดนั่นนี่คือดับดีเนี่ย
จัก
ช่วงวันช่วง
โอ้ยไผเวียดเอ้ย
แม่ บัว แม่บัวให้ให้
ไม่เอา
แต่เก่ายังว่าบ่เห็นสิดับพู้นแหละ เพราะว่าอยู่อยู่เพิ่นมาดับ
อืม นี่ก็ปลอมเลย ขนาดทาสียังสุดฝีมือของเธอใครจะทาเคยทาสีก่อน
อืม
เข้าบ้าน มุนผู้อีซ้ำบริทาน่ะ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
สบายดี
กำลัง
เอาแม่ลิงสั่งกินซ่าเยะเออซ่าเราจะกินเด้
มาฮอด ซามะนาว
สบายดีพี่น้องหอนลายพี่น้องเอ้
เอาไหม
สบายดีพี่น้อง
ย
กำลังส
ป้าเมากำลังลงคลิป
ิ พากันไปโม้บุญ
เห็นแม่ลิงอันนั้นเฮาก็สิกลิ่นกะแกหอนใน
ไปเฮือนบุญเนาะ
แท่งผูกอันแนวสากแบดอยู่
มาฮอด โนนสูงพี่น้องแว่
อืม
แวะซื้อน้ำ อากาศร้อนแรง จั่งสิไปเรือนบุญ
ชามะนาวจอกหนึ่งชาฝรั่งจอกหนึ่ง
แม่ค้าวุ่น แม่ค้าขายดี
จอกหนึ่ง เลือดจาง
โซดาห่านยายเขียวจ้า
อยากโซดาไปซื้อสี่สิบบาท
น้อยน้อยเอาสโลนมดีกว่าอย่ามันบ่แซ่บมันนะ
ไทยตีสิบบาท สี่พันละ
สี่พันบ่ อ้าวบ้านเราสิบบาทใด
เลยขายสี่พันอยู่เฮือน
อืม
แห้งหน้าต่างน่ะ
สิได้ไป รอชมบรรยากาศอยู่เรือนบุญเนาะพี่น้อง ว่าคนสิหลายครึกครื้นส่ำใด
เราจะไปชื่อหนังเค็มมาอ่อมใส่ขี้เล็ก
มาฮอดงานแล้วพี่น้อง มาฮอด
ป้าละเมียเขายังบ่เชื่อ
ตัดแล้วบ่กล้วยก้านกล้วย
เสียงฟ้าฝนหึมหำหึมหำ
ฝนตกแล้วก่อนจังไปก็ได้
โอ๊ย ตกใจหมด วิบวับวิบวับขึ้นเมื่อกี้นี่
ให้มันเศร้าห้อง
อืม
เอาแม่น้องลิงเจ้าก็หยบเอา
อืม
ของข่อยกับพวงแม่น้องลิง
เออพันไว้ก่อนเออ มันบ่ได้อันนั้นบ่ได้เห็นใด
เออ
ตาเฮาน่ะ หลับจับเอาเด้อจะได้มากินมาทานน้ำเจ้า เด้อ เฮายังทำใจบ่ได้
โอ้ยมันกระเฮิงเลยสองสามปีพอแหละ
อืม อืม
พุ่นแลคือว่า
อ่ะ
มันยังกะทันหันเนาะ
ไผก็คือกัน
แม่เพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้เนาะพี่น้อง
ข่อยยังเจอเลยเลยเรื่องแบบนี้ข่อยอยากว่าโอ้แบบใดก็มี
ช่วงน้องเราแฮ่งแหล้วนั่งอยู่ซื่อน้ำตาก็ออก
อันบักทองใบช่วงบักทองใบน่ะก็สิทันหึงหยังเนาะ ช่วงบักทองใบน่ะก็ใจก็จะขาด
เฮายังเจอเบิดเลยนะ
ฮะกะสิวางวางเจิน
ครอบครัวสะแพงเจอตายรถชนก็เห็นอีหยังก็เห็นเนาะ
อย่างนั้น
พ่อแม่ตายเห็นเบิด
ไผ
บ่แก้วตอนนั้น
ตะเกียง เคยเห็นตะเกียงบ่
เคยเห็นอยู่แต่ว่า
ใส่เวลา
แต่เราเคยเห็นตะเกียงแบบนี้
ละจังสิมา
แม่น
ตะเกียงนั้นก็เป็นเกี่ยว
ไป
ไป
หมู่บุญแล้วล่ะก็ออกไปกินข้าวพี่น้องบ้าน
แม่นออกไปกิน
ป้าเมาไปตำมะหุ่งถ่าอยู่
ผูเทียนไหลกับใบใหม่
ป้าเมากำลังตำมักหุ่งสู่กินพี่น้อง
เป็นนัวเข้มเป็นนัวเข้ม อ้าแต่เก่าเขาตำมาหุ่งน่ะแซ่บแต่แต่
นัวเข้มวะ
เดี๋ยวนี้เข้ม
ไอ้ตำกับเข้มเธอจะอยู่บ่กิน
มันเป็นน้ำแป้งนัว
มื้อนี้น่ะไผตำกับเข้ม
แป้งนัวบ่ต้องใส่ลายเด้อใส่น้ำตาล
เค็ม
ใส่น้ำตาลลาย
ต้องเอาอันเอาแบบนั้นเอาแบบสูตรที่ว่ามันนั่นเมี่ยนเฉพาะตำมะฮุ่งนะมันจะบ่เค็ม
แม่น
อือหือป้าเมาตำสีสันโอ้ยมีแต่สีส่วงเนาะป้าเมา
ใส่มะเขือเอิก
มีแต่สีส่วงอากาศร้อนๆนั่นนี่
แล้วก็ใส่มะเขือเทศดิบ ใส่มะกอกแซ่บๆนะ ไป
ไป
พักดีเนาะ ให้แม่น้องลิง อยู่แห้งแล้วเนาะแห้งแห้ง
ไป
ใส่อันทอดปลาน่ะปะ
เอาไปเลย
ออกแล้ว
ไปแล้วปะ
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดนี้ลงมือลงมือ
อืมแซ่บเด้อมา ข้าวเมา
สบายดี
ยืนกินแล้ว
เอฟ ซี แม่น้องลิงเนาะมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมีตำมะหุ่งฝีมือปลาเมา
ข้าวนำกันเด้อ
แม่น
มันห่อนจนมือสั่น
ทอดปลา
แซ่บได้บ่แห้งตำหุ่ง
ฝีมือแม่สาวเกรี่
ตำมะหุ่ง ไอตำมะฮุงกับปะคะ
ผักค้านี่มาจากสวนสดๆร้อน
เมื่อคืนนี้ใช่ไหม
คือมีหยอดมันแพง
ๆจากหย่อนมันพะเด็ดเบิดแล้ว
น้ำไผ่เฮ้ยนี่เฮ้ยมันแม่น
เออพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะมาหอนี้แมงลิงก็สิขอจบคลิปเนาะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะสิกินข้าวแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี
ไปดิ